ที่สุราษฎร์ได้ข่าวว่า ผู้กองเขาไปเจาะสะพรุนเลยนะที่นั่นน่ะ สภาพที่สุราษฎร์เป็นไงฮะ รวมถึงระนองด้วยเขาว่าพรุนนะ
สุราษฎร์ยังเหนียวแน่นนะครับ
เหนียวแน่นเหรอ
สสเรา หกคนนี้ยังอยู่กับพรรคร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม
เหรอฮะ
นะครับเหนียวแน่นครับ สุราษฎร์นี่เจาะไม่ได้เลย นะครับ
อ่ะเห็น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 ผู้
ผู้กองมนัสน่าจะไปเจาะท้องถิ่นมากกว่า
เห็นผู้กองธรรมนัสเขาคุยว่าเขากุมสภาพอบจได้ละเขามั่นใจว่าเที่ยวหน้าระดับสส เข้าไปได้
ครับบางทีสิ่งที่คิดมันมันไม่ได้สมหวังดังที่คิดก็ได้ นะครับก็เหมือนที่มาเขตหกยังไงก็บอกว่าเขาแพ้ไม่ได้เด็ดขาด
อืม
ต้องกระทืบประชาธิปัตย์ให้ติดดินสุดท้ายก็ไม่เป็นเหมือนที่คิดใช่ไหมครับ
อืม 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 แต่ที่สงขลาก็แพ้นิดเดียวนะ <laughs> แพ้แค่ ห้าพัน คะแนนนะ แพ้เพราะปากพาจนนะ
แต่ว่า แต่แต่พี่ดนัย
ฮะ
สงขลาเนี่ยแพ้แพ้แค่แพ้นิดเดียวแต่ว่า จริงๆเนี่ย แรงเสียดทานมันมาก
ฮะ
ข้อที่หนึ่งอ่าพี่ดนัยข้อที่หนึ่ง
ฮะ ฮะ
น้องโบ๊ทเนี่ยเป็นคนพื้นที่
ใช่
นะครับเป็นคนฐานะดีและคนเก่ง
ครับ ครับ
สองมีอนุมัติอามัดเสริมมาอีกแรงหนึ่งเป็นคนสะเดาด้วย
ครับ
แล้วประกาศว่าเป็นแม่ทัพภาคใต้ให้กับพลังประชารัฐ
ครับ
เขาแพ้ไม่ได้
อืม
ข้อที่สาม นะครับทัพหลวงทั้งลุงป้อมทั้ง พี่ธรรมนัส นะครับลงไปเต็มรูปแบบ
ครับ
และข้อสี่ผมมาเจอพี่ถาวรเสนเนียมประกาศเป็นกลางอีกโอ้โห
ครับ
ผมต้องปรับกระบวนยุทธใหม่ ผมชนะห้าพันนี่ถือว่ามากแล้วนะครับ
<laughs> แต่ในที่สุดนะ ทัพหลวง พลังประชารัฐนั่นแหละที่ทำให้ตัวเขาแพ้ เพราะปากผู้กองธรรมนัสนั่นแหละพาจนผู้หญิงแถวๆสงขลาแห่กันมาช่วยคุณนายน้ำหอมเพียบเลย <laughs> ถูกไหมฮะถูกไหมฮะอ่ะกลับไปที่สง
ก็มีส่วนครับก็มีส่วน
กลับไปที่สุราษฎร์เนี่ยนะครับ การที่ทีมอบจทางจังหวัด อยู่ในสายอยู่ในกวนของผู้กองธรรมนัสจะเป็นปัญหาในการเลือกตั้งระดับสสครั้งต่อไปไหมที่สุดที่ที่ที่สุราษฎร์
คือผมว่าความคิดของคนใต้นะครับการเลือกท้องถิ่นกับเลือกนักการเมืองระดับชาติหรือเลือกสสเนี่ยเขามีเหตุผลไม่เหมือนกัน
อืม ไม่เหมือนกัน
นะครับ ไม่เหมือนกัน
อืม อืม
บางครั้งนายกอบจได้อีกทีมหนึ่งแต่ว่าพสทก็ได้ประชาธิปัตย์อีกทีมหนึ่ง
อืม อืม อืม
มันมันตรงนี้ไม่ใช่ตัวชี้วัด
อืม
นะครับ